สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ 10 ธันวาครับนกกุเซียก็ ให้สมาชิกมาพบกับบรรยากาศ อีกรูปแบบคือการซ้อมนก ตอนบ่าย นะครับ อากาศดีลมอีสานนะครับ ตอนนี้เป็นลมอีสาน ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ลมแรงนะครับ นาก็แรงน้ำ นะครับ ตอนนี้ก็ มาปล่อยที่เดิมคือเสนาตรงนี้ 75 กิโลนะครับ 75 กิโลเมตรถึง DK บางบอน นะครับ ก็มาเจอพวกซ้อม จุดเดียวกัน นะครับ นี่ก็กง โชคชัยเต็มอุดมภาคหรือว่าเสียกังนะครับ นกยังเหลืออยู่เยอะ ครับ ครับตอนนี้กำลังปล่อยบ่ายกันอยู่ เริ่มปล่อยได้กี่โมงอ่ะของ เบอร์เนี่ย
55
บ่ายโมง 55แต่นกบินง่ายนะ
55
ลมช่วย
56 57 58 59
ครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยปล่อยบ่ายกัน แต่ DK บางบอนจะปล่อยหลังบ่าย 2 โมงนะครับ เอ้ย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 เส้นบน
ร่วงไหม
ที่ไปไม่ยอมไป ครับใครไม่เคยเห็นเนี่ยมือทางไกลเสียเบอะ นะครับ ใกล้ๆแมวใช่ไหมปีนี้ รอไกลอย่างเดียว
เอางั้นแต่ไม่ได้
เลย <laughs> ครับ มือเลี้ยงให้กงเสียกังนะครับ โชคชัยเต็มอุดมภาค ปีนี้มีโชคชัย2 คนเลยมันดังคนหนึ่งอีกคนเลย ไม่ดังเลยนะ โชคชัยภูลพล ครับ
ห่างอะไรเที่ยวตัว
ครับ
ตีพุงอ่ะ ผมไม่เจ็บเที่ยวมันคะแนนดี
เสียเบอร์กระโดดเยอะเหมือนกันนะครับที่แล้ว ไอ้139นี่กี่สมาคม
มาคนเดียวโดน50 CP อย่างเดียวอ่ะ
CP อย่างเดียว139ตัวหายไป50
49 ตัว
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ บางกงถึงครึ่งเลยนะ
โกงกันเลยครึ่งเป็น
เออ
55 56 57
ครับดูปล่อยบาย
58 59
ต้นไม้ต้นนี้ถ้าตัดออกไปโอ้โหยุ่งเลยนะ ตรงนี้เจ้าพ่อเบ๊อะจองเอาไว้เนี่ยขอมาขอหวยตรงนี้ มาทุกปีก็เจอเบ๊อะอยู่ตรงนี้แหละ
จะไปไหนอะพี่ตรงนี้แน่นอนที่สุด
เออ ล่องมันเนี่ย ล่องผ่าน ท่านใดที่นกหายไม่ต้องไปเสียใจขนาดแข็งปักอย่างเบ๊อะนี่139ยังหายแล้ว50แล้วกรงที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งจะเหลือเลย นะครับ โอเคนะครับ